สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผม Chot .TV นั่นเองวันนี้เราจะไปทำการปั่นจักรยาน
แอน
เฮ้ทุกคนแล้วก็มีสกูตเตอร์ด้วยนะคะก็
เฮ้ยมังกร
รู้สึกว่า น่าจะสนุกนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะ สนุกกันใหญ่ฮะ ให้กิ๊กก็มายืมปั่นจักรยานเนาะ สนุกแน่นอนนะคะเดี๋ยว เราจะมีภาพสวยๆมาให้ดูด้วยนะ นอน แต่หน้านี่ไม่น่าจะสวย บรรยากาศก็ร่มรื่นนะก็คือแถวๆบ้านผมเนี่ยจะมีแบบทางยาวเนาะยาวไปแบบ สุดนู่นนะสุดลูกหูลูกตา
เฮ้ยตามมาเร็วตามมาเดี๋ยวพาไปดูอะไร
น้องกันจะพาไปดูอะไรฮะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะเป็น Easter egg นี่มีน้องโปรดปานนะน้องโปรดปานก็
ตื่นแล้ว
เป็นหนึ่งในคนที่คอยถ่ายคลิปกับพวกเราเนาะตอนนี้ตื่นแล้วน้องโปรดปานไม่สบายนะคะตัวร้อน นั่นแหละเห็นไหม เมื่อกี้ก็ไปหาแล้วนะแล้วก็น้องการไปค่อยๆไปหาน้องโปรดปานกันนะ น่าสงสาร ดูสิโอ้ยน่าสงสารมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถ่ายภาพเก็บไว้สิ
ถามว่าอันนี้เอามาทำอะไร
ฮะ
ถามว่าอันนี้ถือมาทำอะไร
ไม่รู้ครับ ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเข้าไปในนู้นเลย
เราจะ let's go เลยนะ let's go ตอนนี้ฮะน้องกันก็พามาตรงนี้ มาทำไมไม่รู้เนาะน้องปลดปลายมาทำไมไม่รู้เนาะ
เอ้ยเสื้อ
ใช่ไหม ไปแล้วฮะเข้าไปด้านในเดี๋ยวผมจะ ไม่ตามไป มากเท่าไหร่ เนี่ยฮะทางก็จะเปียกๆแฉะๆหน่อยแต่เราก็พอเดินได้ มันคืออะไรไม่รู้นะคะที่มาทำไมไม่รู้ ระวังนะพี่กิ๊กรถน้องโชดอะ
ช่วยเมื่อคืน
ตุ่ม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 
พี่หลับเสียงขนาดไม่ได้ยินเสียงเลย เออนั่นไงพี่อาจทำอะไร
ไปเราไปด้านนอกกันดีกว่าเนาะ โอเคฮะเป็นไงบ้างภาพบรรยากาศเมื่อกี้นี่สวยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันหลังบ้านแล้วกันเนาะเมื่อกี้
ใช่ใช่ มีไก่เต็มเลยมีไก่เต็มเลย
ใช่
เดี๋ยวไปจะปีนอันนี้อร่อยมากนะคะเขาไม่จ่าย
เมื่อกี้ภาพสวยมากนะฮะ
เดี๋ยว
หลังบ้านกัน นี่คือหลังบ้านของเราที่มันแฉะๆนี่ฝนตกนะ
ใช่
นะคะไก่เต็มเลย
ใช่ไก่คอรู้
นี่มาแล้วสาวสาวสาวๆถือร่มสาวๆกลัวดำแค่นี้ก็ดำอยู่แล้วไหม
ไก่คอรู้ เดี๋ยว พี่โชดขอท้าหน่อยกล้าเอาจักรยานปั่นข้ามน้ำได้ไหม ได้ไหม
มันจะเบียดไง กันเอาเลย มาลุยฮะมาจังหวะนี้กันนะลงไปแล้วโอ้โหสวยงาม เอาไปอีกบ่อหนึ่งฮะอีกบ่อหนึ่งเดี๋ยวต้องวนก่อนวนก่อนบ่อใหญ่ฮะบ่อนี้
รถมา
เอารถมา
เร็วรถโดยไม่ใช่ โอ้ตกใจ
รถไปร้าน รถเข้าร้านอ่ะไปไปไปวนไปอีกรอบหนึ่ง ไปไปลงนะลงน้ำใหญ่ฮะอ้าวไม่ใช่บ่อนี้กันอีกบ่อนึงอะนั่นแหละต่อเลยต่อกันเลย นั่นแหละสวยพี่สวย ลาลงบ่อเล็กๆอ่ะบ่อตรงนู้นอ่ะ เอาล่มหล่นอีก
พี่ขอโทษอันนี้
เมื่อกี้จามเลยตัดออกไปนิดนึง ก็เลยอาจจะคำพูดอาจจะขาดหายไปบ้างก็ขออภัยครับขออภัยไปนู่นกันละ คนเดียวนี่หว่าจะพูดว่ากันละทำไม
ถ่ายรูปหน่อยอยากถ่ายรูป
การปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ มาดูกันนะว่าน้องกันจะปีนต้นไม้ได้หรือเปล่า พี่กิ๊กก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ
เป็นกรรมการ
กรรมการ
เชียร์อยู่ให้
อันนี้ฮะกัน
กรรมการเจ้าค่ะได้โปรดเมตตาให้ คะแนนหนูหน่อย สีหนูเป็นเด็กเรียบร้อย โอ้โหเป็นเด็กที่
หนูชอบขี้เหรอ
ให้คะแนนหนูหน่อยนะคะกรรมการ
หนูชอบขี้เหรอ
ไม่ใช่ชอบสีรุ้ง
ชอบสีลุง
โอ้ พี่กัน
เดี๋ยวเรารอน้องกันนะคะไปทำการ
ระหว่างนะขอถ่ายรูปก่อนนะคะบ๊ายบาย เอาความที่เขาล่างแรก
เมื่อกี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะ วันนี้จะบรรยากาศเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นคลิปวิดีโอนานเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศจะเดิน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 อะไรวะเนี่ยฮะ อะไรวะมาแล้วมาเลย ปุ้ม
ประเด็นคือ
ก้อนหินยักษ์นะ
ตัวจะลอยไปกอดก้อนหินแล้วอ่ะ
ใช่ ตัวก็พร้อมผอมบางนะไม่เหมือนคนเนี้ย น้องปอย เท้าเอวขนาดป่วยยังมีแรงกว่าเท้าเอว สุดยอดไปเลย ถ่ายรูป โอ้ยพอแล้วช่างภาพเหนื่อย เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งฮะเป็นบรรยากาศครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันนั่นเอง กันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะไม่ต้องทำ3กดทุกคนนะคะ
จะได้เติมเกม
3 กดก็คือกดไลค์แชร์และ subscribe นะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจะตัดต่อให้ดีเยี่ยมเลยนะบาย